สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยได้มาทำการแสดงอยู่ที่อุดรธานีนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่จะได้พบพ่อกับลูกสาวนะคะ ก็ได้พบพ่ออีหลีพี่น้อง ก็ได้จับมือถือแขนได้ถ่ายรูปนำได้นำของตอนของฝากไปให้นะคะ ตรงนี้และที่สำคัญแอดเพ่นเองมีความตั้งอกตั้งใจ ว่าสิถ่ายทำช่วงการทำการแสดงคอนเสิร์ตของอีหลาน้อย แบบครบถ้วนว่าซั่นว่าความตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้เข้าไปถ่ายเอาช่วงบอสโจขึ้นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบคือกันนะคะไอ้เพ่นก็สิลงคลิปให้เบิ่งนั่นคือส่วนของบอสโจนะคะ ตอนที่ถ่ายทำของบอสโจหมุนเข้าไปได้พี่น้อง แต่บัดตอนสิถ่ายทำของอีหลาน้อยบาดนี่ก็เป็นช่วงคั่นรายการต่อมาก็สิเป็นของพี่แม่นมณีวันของสุสายใยแม่นบ่คะแล้วก็ของน้องฮักแพง ซัวว่าสิมาฮอดอีหลาน้อยพี่น้องเอ้ย ให้ชนิดว่าติงอ่องก็บ่ได้ ย่างก็บ่ได้ ชนิดที่ว่าแอดเพ่นก็เลยได้อยู่ในบรรยากาศเดิมๆพี่น้อง ก็เลยได้ถ่ายอยู่ไกลๆพี่ละเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากมาตอนพี่ๆน้องๆ และที่สำคัญไอ้เพ่นก็ไปยืนใกล้อ่าลำโพงพร้อมพี่น้องจังใดก็ ขอความกรุณาอดทนฟังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้รับรู้เรื่องราวของลูกสาวหล่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้แอดเพ่นมีมาฝาก ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ค่อยรับชมแอดเพ่นสิเปิดให้เบิ่งยาวจนจบคอนเสิร์ตเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ของแอดเพ่นก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้ามาเพจแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะพร้อมกันนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปรัวๆเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปท้ายคลิปนี้ก็สิมีบอสโจฝากช่องให้กับแอดพินเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทางบอสโจเพื่อให้ความกรุณากับแอดพินนะคะเอาเชิญติดตามรับชมคอนเสิร์ตของอีหลาหน่อยได้เลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณสุขคนสุธรรมนะคะ ให้เฮงปังๆนะคะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ อายจะติดตามบ้าน สัญญาที่คือเอาตาสัญญาที่คือเอาตาสาวบ้านน้องน้องตั้งใจต้องไปน้องตาเลยมา จะรอจะรอมีแต่ รอวันนั้นไอ้กลับมา เสื้อสีแดงไอ้สีฟ้า ไป จนได้บอกไอ้ฝากรักให้หัว ใจจะทนอะไรแค่ไหนใจเย็น ไอ้ลำบากลำบากมากใช่ไหม เป็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเลยแต่ว่าต้องการแค่มาที่เองต้องเป็นคนที่อยากจะเห็นหน้าอยากจะเห็นหน้า ต้องเป็นหน้า ต้องเป็นหน้า ใจไม่แน่ไม่ได้ไปจะร้องกันตาเลย ตาแต่ เงินบาท ไปจ้า ไปนอนกันไปกันนะคะ ของแม่ ของแม่ว่า ของที่ยังมันมีคนรัก ยังหา บ่ ที่ไม่ดอกบ่สมรอของ คำสัญญาบ่มีความหมาย ไม่ว่าสิมาจนพัดเป็นสีบ่ลงหอยตัวไม่คอยน้ำตาย้อย บอกเอง มือไป มาเย็นเย็นเราเจ้าใจกันเอาไว้ไม่แค่เออก็แม่กันกันแล้วจ้าคนทางใจ พวกลงมาต้องนอน แม่ยังไง แดงหัว มาแต่ต้นใจ บอกกันแล้ว มีคนยืนให้เขาได้ ไม่ ให้โลก ใจบ่แพ้คือสี หาเห็นไหม ใจกันมาทำที่หนึ่งก็ได้เอาไว้ เอาเป็นเสียง กันละให้ลง เป็นผู้ที่ ให้จะดังจะนำลงได้ คนแย่ มา ใจ สงสาร สร้างมาหัวใจมาเสียงดนตรีแต่หน้าเวทีแล้ว น้อง เอากัน มันใจ การของเรา โอ้ปากมาโดน โอ้ใจ ยังไงนะ เราเราเราอยู่หน้าเวทีคนไม่ใจสีดูดีออร่ามันทำให้ ต้อง ชายา มา เข้ามา ได้มา มาขยับเข้ามา พิเศษพิเศษผู้นี้คือบ่มักผู้ชายหลายใจก็แล้วกันค่ะ มีความสนใจ โอ้นา เอาดอนลงเสียงมาจ้า ยกเบาๆเด้อสาวเสือขาวเด้อ เอ้โอ้จะทับคนดับเบิลฮักบอกแม่ได้เปิดให้น้องมาเอว เสียงบ่ว่าสวยๆค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
ก็ติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
ก็ติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ